สวัสดีคร
สวัสดีครัับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
บ
Buddy วี
Buddy-vj Guys Talk ครับ
เจ Guys Talk ครับผมวันนี้ก็อยู่กับปั๊มนะครับ แล้วก็น้องแข็งอีกเหมือนเคยเฮียกีก็
ครับ วันนี้ ผู้เฒ่ากี่เราติดภารกิจอีกแล้ว
ติดภารกิจอีกแล้วนะครับผมก็ช่วงนี้ก็ต้องดูแลสุขภาพร่างกายกันไปนะครับเนื่องจากน้ำท่วมแล้วก็เป็นโรคง่าย
ใช่ใช่เพราะว่า ใช่ใช่จะมีโรคติดต่อเข้ามาเฮียเป็นคนเขารับคือเฮียกี่เป็นคนรับโรคง่าย
<laughs>
<laughs> ร่างกายไม่แข็งแรงเออ
นี่ ผมไม่เกี่ยวมันคนเดียวเลย
โอ้โหโยนเลย
ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ส่ง
ฮะ
เอส เอ็ม เอส เข้ามาหาพวกเราได้เหมือนเดิมนะครับ
ครับ
ที่เบอร์ สี่แปดสองเจ็ดสองสามห้า ครั้งละ สาม บาทเฉพาะเครือข่าย True Move เท่านั้นว่าวันนี้เป็นไงบ้าง
ครับ
บรรยากาศอากาศช่วงนี้เป็นไงน้ำหายท่วมหรือยังเอ
อ่า ครับส่งมา
เอฟ Off Season เป็นไงอยากจะให้มีแบบไหนเข้ามาส่งเข้ามาบอกเราได้อ่ะ
อ่าได้มา ครับ แล้วเราจะมี
สำหรับวันนี้
แน่นอนเราวันนี้เราจะมีเขาเรียกว่าไงแขกรับเชิญ
แขกรับเชิญ
แน่นอนเรากายท้องเรามีแขกรับเชิญตลอดอยู่แล้ว
ผมบอกว่าแขกรับเชิญคนนี้นะครับ ช่วงนี้ผมเจอบ่อยมาก
ครับ โอ้โหเหรอ
บ่อยมากครับผม
เจอที่ไหนอ่ะ
ตามงานเนี่ยแหละฮะ
ตาม อ๋อนึกว่าเจอตามพระเนียดของช้างไหม
<laughs> อะไรนะอะไรขออีกทีนี้
พระเนียดของช้างอยุธยานะ
มันมันคืออะไรอ่ะ
มันคือที่เลี้ยงช้างพี่ที่อยุธยาแต่ตอนนี้น้ำท่วมไปแล้วไม่รู้ช้างตรงนี้ไปอยู่ไหน
อ๋อ ผมว่าคง <laughs> ผมว่าช้างตัวนี้คงลอยไม่ขึ้นแล้วครับลอยไม่ขึ้น
ลอยมาละ
โชคดีนะไม่อยู่โอเค
เออ
ดีเลยครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับ
มา
เราก็มีเขาเรียกว่านำเทรนด์แฟชั่นใหม่ๆสำหรับพวกผู้ชายแมนๆที่แบบว่าชอบเนี่ยฮีโร่มาให้เลย
ครับ อ่าใช่ใช่
อ่าเป็นแบบว่าแจ็คเก็ตเจ๋งๆ สุดหรูมาฝาก้ให้นั่นก็คือแจ็คเก็ตแนวซูเปอร์ฮีโร่นั่นเองนะครับผมจะมีหลายๆแนวนะจะมีแนวสไปเดอร์แมน
โอ นี่ ครับ อ่า เป็น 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 เอ่อ เสื้อลายสไปเดอร์แมนอ่า
อ่า
มีซูเปอร์แมนแล้วก็
ซูเปอร์แมนนะครับกัปตันอเมริกัน
อ่า ฮะ เป็นเป็น
อ่า
เป็นซูเปอร์แมน เอ้ย เป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่แบบ เป็นหลายๆใช่
เป็นซูเปอร์ฮีโร่ในดวงใจนะครับแต่ละคนอ่ะแล้วขอถามน้องน้ำแข็งหน่อยว่ามีซูเปอร์ฮีโร่อะไรบ้างที่รู้สึกว่าชื่นชอบ
ผมชอบสไปเดอร์แมน
อยากจะแต่งตัวแบบนั้นให้ได้
ผมอยากเป็นสไปเดอร์แมน มันรัดรูป
ทำไมครับมันรัดรูปและอย่างหนึ่งคือปีนไปตรงเขาเรียกว่ากำแพงห้องน้ำ
รัดรูป นะแล้วก็แอบดูโอ้
โอ้ แต่เลยล่ะเขาเป็นซูเปอร์ฮีโร่ช่วยคนไม่ใช่เออ
อ๋อช่วยคน คุณเชื่อป่ะตอนดูซุไออะไรนะสไปเดอร์แมนออกมาแบบทำท่าอย่างนี้ตามเลยนะตอนเด็กๆดูผมชอบแบบมันใหญ่จะออกมา
เฮ้ยผมผมเป็นเหมือนกันตอนเด็ก ดูตั้งแต่เป็นเวอร์ชั่นการ์ตูน
เหรอเราดูตอนไหน
เออแต่ของผมมีอีกอย่างหนึ่งถ้าพูดถึงเรื่องรับรูปรัดรูปนะผมอยากเป็นเออเขาเรียกว่าซูเปอร์แมน
ฮะ แน่เน้นเกงในเลยเรา
อ่า เน้นกางเกงในข้างนอก
โอ้โห
ใส่กางเกงในข้างนอกเกงยีนออกไปเดินห้างงี้โอ้โห
คนบ้าแล้วกัน
โดนตำรวจเรียกไป
นะ
นะฮะ
แน่
อ่าเราก็บอกไปแล้วว่าเมื่อกี้เราชอบแบบไหนบ้างแล้วอยากจะให้มีอะไรอีกเพิ่มเติม
ครับ อ๋อผมอยากให้มีนี่พี่รู้จักเซเลอร์มูนไหม
นะ รู้จักโอ้ยหน้ากากทักซิโดคาบดอกไม้
<laughs> ผม โอ้โหผมอยากได้แบบว่ายกทรงเซเลอร์มูนมาทำเป็นแว่นโอ้โหผมว่ามันลายลายมันสวยได้ไงผมชอบตัวสีชมพู
โอ้โห มันมัน มันมันรวบรัดเข้ามาอยู่ในแว่นอย่างนี้เหรอฮะ
<laughs> แบบใส่ไปเลยแล้วเป็นลายแบบเอ้ย
เฮ้ยแต่แต่ผมชอบอย่างหนึ่งนะคือผมเคยแบบว่าไปเดินตามอ่าสยองสยามอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีแบบว่าจัดแบบว่าเป็นชุดคอสเพย์ของญี่ปุ่นเป็นเซเลอร์มูน
ครับ อ๋อ หมายถึงว่าเราไปดูเขา
ขึ้นอะ
ขึ้นเลย
หมายถึงว่าเห็นชุดแล้วแบบเออน่ารักว่ะอยาก
อยากจะใส่บ้าง
อยากให้แฟนใส่แบบนี้บ้างอยากจะขยับไอ้ยี่อะไรอย่างงี้
อ๋อ ถ้าผมชอบผมชอบเป็น feel แม่
อืมมันเขี้ยว
แม่ครัวแม่บ้านมากกว่าให้แฟนใส่เป็นชุดแม่บ้านฝรั่งอะชุดดำๆอ๋อเหรอ
แม่ครัวแม่บ้าน นางพยาบาลเฮ้ยนี่มันซูเปอร์ฮีโร่เว้ย ซูเปอร์ฮีโร่เอออยากจะให้มีแบบว่า
เหรอ
เห็นเขาบอกว่าเมื่อกี้มันมีเป็นพวกแบบว่า Star Wars ด้วย
อ่า
นะก็อยากจะให้เขาเรียกว่าออกมาเรื่อยๆ เพราะว่าผมก็คิดว่าสำหรับแฟนซูเปอร์ฮีโร่ต่างๆเนี่ยน่าจะติดตามอยู่แล้ว ในรูปแบบของนี้เพราะว่าจริง
ใช่
ๆ แล้วก็เราดูหนังอย่างเดียวอ่ะมันสร้างความอินได้
อ่าแล้วเรายิ่งซื้อชุดมาใส่อีกนะให้มันแบบว่า
นะ โอ้โห
<laughs> ฉันเป็นซูเปอร์แมนจะบินกระโดดข้ามตึกตายพอดี
ปีนข้ามกำแพงกันไปนะฮะ
ตายพอดีนะฮะ
นะเท่ดี
อ่ะ
นะสำหรับช่วงนี้นะผมนะฮะก็ ขอ
พูดกัน
พักไปก่อนดีกว่า
ครับเพราะว่าเราพูดกันไปเกินๆไปแล้วเดี๋ยวแขกรับเชิญเราเป็นช้างช่วงต่อไปจะพบกับเธอได้ครับช่วงต่อไปแขกรับเชิญของเรา
ใช่ สำหรับช่วงนี้นะครับผมพักดู เอ็ม วี ก่อนแล้วกลับมาเจอกันช่วงหน้าครับผม
ครับ
ครับกลับมาพบกับพวกเราอีกนะครับผมในรายการ Buddy-vj Guys Talk นะผมและช่วงนี้นะครับผมก่อนที่จะแนะนำแขกรับเชิญ
อ่า ครับ
ขอฝากเรื่อง เอส เอ็ม เอส อีกทีหนึ่ง
อ่าครับพี่ฝากเลยครับ
ให้ผมฝากใช่ไหมครับ
อ่า
โอเคครับก็สำหรับแฟนๆคนไหนนะครับผมอยากจะรู้ว่าแขกรับเชิญเป็นใครแล้วก็จะพูดถึงเรื่อง
<laughs>
เหตุผล
อ่า
ที่ผู้ชายเนี่ยทำให้ผู้หญิงเบื่อมีอะไรบ้างนะครับใครรู้เนี่ยสามารถส่งเข้ามา
อืม
เอส เอ็ม เอส ได้ที่เบอร์ สี่แปดสองเจ็ดสองสามห้า นะครับนะครับผมครั้งละสามบาทเฉพาะเครือข่าย
ส่งมาได้
True Move เท่านั้นนะ
ส่งมาได้ว่าแบบ เหตุผลที่มันแย่ๆสำหรับแฟนคุณที่แบบสมมติคุณเป็นผู้หญิงนะแฟนคุณเป็นผู้ชายอ่ะเหตุผลที่มันแย่อะมันมันทำไมมันถึงแบบมีเหตุผลแบบนี้มันไม่
อ่า แฟนตัวเองเป็นยังไงบ้างส่งเข้ามาบอกพวกเราได้
ใช่มัน แย่
เยอะอะไรอินอะไรอีกนะอินอะไรอินอะไรอีกนะผมสำหรับวันนี้นะครับผมขอเสียงตบมือให้กับน้องมีนด้วยเย
<laughs> ครับ ครับสวัสดีครับเจมีนสวัสดี้ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มา
วันนี้มาในมาดดูเข้มๆนะ
อ่ะ
อันนี้
ดูใส่
แน่นอน
เหมือนเหมือนอะไรนะเมื่อกี้ที่เราพูดกันเหมือน
มงใส่แว่น ตะกี้เหมือนกับว่าเคยเคยดูรายการสัมภาษณ์เหมือนเคยเชิญเชิญเคยเป็น
เคยอยู่ๆแล้วล่วงลงไปปะ
<laughs>
<laughs> ไอ้พวกรายการแบบว่าตีสิบอะไรอย่างงี้ที่เชิญมา
อ่าเชิญคนที่เป็นมีปัญหาชีวิตมากๆอ่ะ
เออต้องใส่แว่นดำปกปิดใบหน้า
<laughs> เออหน้าแล้วก็เซ็นเซอร์หน้าไว้
ไม่แว่นสวยเลยอยากใส่ออก
อ๋
อ่า
ทีวี
อ
อ่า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 
ยังไงคะยังไง
สำหรับวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงเรื่องของความรักนะครับแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็เหตุผลด้วย
อ่า
นี่ผมไปค้นคว้าหาข้อมูลมา
โอ้โหแน่น
คุณอย่างคุณเนี่ยนะหาข้อมูลได้ด้วย
ผมเป็นคนแบบว่าความรู้ปึกนะฮะ
ฝึกทฤษฎี
โอ้โห
ทฤษฎี
แน่น
แน่นปฏิบัติ
แย่
ขอบคุณมากไอ้น้องก็สำหรับนะครับนิยามของเหตุผลนะครับลองมาฟังกันนะครับตามหลักวิทยาศาสตร์เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยล้วนมีเหตุผลแล้วก็หลักการเสมอนะครับสามารถพิสูจน์ได้ด้วยหลักการและเหตุผลรวมถึงความรักด้วยแต่ว่าหลักการของหัวใจเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีเหตุผลเสมอไปนะโดยเฉพาะเรื่องของความรักนะฮะความรักเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีเหตุผลเฮ้ยเออจะไม่จำเป็นต้องมีเหตุผลว่าทำไมเราจึงรักเขาแต่ว่าเราอ่ะ
อืม
แต่ว่าคนเรารักกันเนี่ยมันต้องมีเหตุผลเสมอเข้าใจไหมหมาย
อืม
ต้องมีเหตุผล
ถึงว่า
เสมอ
ให้กันเสมอ
อ่า
เออหมายถึงว่าเราอาจจะชอบคนนี้คนนี้คนนี้อาจจะไม่รู้ไม่ไม่รู้เหตุผลว่าเพราะอะไรเพราะว่าแต่ละคน
เออ
อืม
ไลฟ์สไตล์มันไม่เหมือนกันแต่ว่าพอเราเริ่มรักกันแล้วเนี่ยเราต้องมีเหตุผลให้ซึ่งกันและกันเรื่อยๆมา
ครับ อ่า ใช
เฮ้ย
่
คุณพูดจามดีอ่ะ
ดีปะ
คุณหล่อเลยอ่ะ
โอ้ยผมแน่นอนครับช่วยไม่ได้ของนี้
ถ่อมตัวบ้างก็ได้ไม่แต่ว่า
อ๋อ
แต่เหตุผลเนี่ยผมว่ามันสำคัญในการใช้ชีวิตคู่นะครับ
อ่ะ
อ่าชีวิตคู่
มาแล้ว
เฮ้ย
เลยเหรอ
มาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้
มาแล้วอันนี้มาดูตลอด
นี่อายุอายุเท่าไหร่เนี่ย
ผมเอ่อยี่สิบสองครับ
เขาเป็นคนรักใครรักจริงนะ
ยี่สิบสอง
ครับ
อยากมีเมียมีลูกแล้วว่างั้น
จริงๆแล้วผมเป็นคนรักเด็กนะอยากมีลูกแต่จริงๆยังไม่ถึงเวลา
รักเด็กคือรักคนที่เด็กกว่าหรือว่าไง
ไม่ใช่รักลูกนะ
อ๋อ
โอ้ยอย่าใส่กันตรงนี้ดิ
เออ ได้ได้ได้ขอขอขอถามความคิดเห็นมีหน่อยเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ว่ามันเป็นยังไงบ้างเรา
ค่ะ
รู้สึกยังไงกับเรื่องของเหตุผลในความรักบ้าง
อ่ามึงเจอเหตุผลแย่ๆอ่ะอย่างอย่างสมมติถ้าหนูเป็นแฟนเจ๊อย่างเงี้ยบอกอ่ะเจ๊ชวนหนูไปไปดูหนังบอกไม่ไปอ่ะขี้เกียจเนี่ย เนี่ยเหตุผลมันแย่ปะ
เออแย่
นะ
คืออันนี้คือถ้าถ้าขี้เกียจจะไปไหนกับเราก็
อืม
คืออะไรเหตุผลของเขาคือขี้เกียจเฉยๆอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
เราคิดว่าผู้หญิงทุกคนเป็นเหมือนกันนะคืออาจจะไม่ได้แบบ รู้สึกแอนตี้ทันทีกับเหตุผลเหล่านี้แต่จะเก็บไว้ในใจอะแล้วมันเป็นพวกนี้ปัญหาพวก
อืม ถ้ามันบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นมันสะสม
มันจะสะสม
เป็นปัญเป็นปัญหาเรื่องเขาก็จะทิ้งเราในที่สุด
ใช่เลย
แล้วน้อยใจว่าแบบเอ้ยครั้งแรกไม่เป็นไรครั้งที่สองที่สามนี่มันจะทิ้งเราเมื่อไหร่วะเนี่ยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออ อืม ใช่เราเราก็จะแบบเริ่มตัดเขาไปทีละน้อยทีละน้อยแล้วเราจะบอกให้นะว่าผู้หญิงอะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่ากลัวมากที่สุดคือ
อ่า
เฉยๆล่าเริงแจ่มใสรักเอยตลอดแต่ข้างในเนี่ยมันหมดแล้วอะ
อืม
จริงๆอันนี้น่ากลัวแล้วเขาตัดแล้วเขาตัดปึ๊กเลยนะรู้ไหมรู้สึกไหม
เออจริง
รู้สึกเลย
ผู้หญิงอะใจร้าย
แน่นดิ ไม่ได้ใจร้ายหรอกก็
คือจริงๆอันนี้ผมพูดจริงๆอย่างผู้ชายเนี่ยเวลาแบบว่ากระลุ่มกระเหลี่ยง้อนู่นแต่คือง้อง้อตลอดเรื่อยๆไม่ว่าจะนานเท่าไหร่เราก็ง้อ
ใช่
แต่
แต่ว่าถ้าผู้หญิงเนี่ยเขาขาดปุ๊บอะเขาไม่เอาเลยนะ
ถ้าไม่เอาสนใจเลยเลยนะ
เออ
ไม่แต่ผู้ชายเอาจริงป้าผู้ชายอะง้อง้อพอกลับไปดีแล้วนิสัยเดิมๆมันก็ต้องกลับมาทานโทษนะมันเป็นกมลอะคือมัน
คุยด้วยไม่คุยเลย
อ่า
อยู่ลึกๆซึ่งแบบมันแฝงอยู่ในตัวนั้นนะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันเคยเป็นแล้วอะมันไม่มีทางแก้หายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเจ้าชู้
อ่า
ติดเที่ยว
เฮ้ยผมไม่เคยเป็นเลยพูดที่พูดมา
โอ๊ยเจ้าชู้ติดเที่ยวขี้งกอะไรเงี้ยเป็นนิสัยที่แบบแย่ของผู้ชายอะ
โอ้ยิ่งขี้งกนี่ยิ่งตัดไปได้เลยครับพูด
ที่งกไม่มี
แย่แย่แย่นี่แบบผู้ชายเห็นแก่ตัวไม่เอา
จริงๆ อย่างผมนี่เรื่องเรื่องขี้งกนี่ไม่เคยเลย
จริง
จริงๆ
ดีดีดี
ก็ถ้าไม่มีเงินเมื่อไหร่ก็ถามว่าจะให้ไปหาไหมก็ถ้าถ้าให้ไปหาก็ออกให้หน่อยแล้วกัน
เอออันนี้ไม่เรียกว่างกนะ
ไม่คือมีเจ็ดวันไงปั๊มไม่มีเงินสักหก
ไม่งก
เอา
เออดีภาพลักษณ์กูตายหมดอ่ะเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะ
<laughs>
ค่ะ
ครับสำหรับอ่าเขาเรียกว่าคำพูด
จ้ะ
อ่า
คำพูดที่แบบว่าทำให้ผู้หญิงเนี่ยเคืองมากที่สุดคือเหตุผลยอดแย่ในการที่แบบใช้คำพูดเขาเรียกว่าเหมือนเวลาเราติดธุระหรืออะไรก็ตามเนี่ยเราใช้คำพูดกับผู้หญิงเนี่ยเราทำให้ผู้หญิงแบบว่ารู้สึกแย่ไปด้วย
อืม อืม
อย่างเช่น
ค่ะ
โอ๊ย งานเยอะติดไปไม่ได้อะไรอย่างนี้
ติดงานอ่ะ
เออติดงานทำงานเยอะนู่นนั่นนู่นนี่อะไรอย่างนี้
อันนี้มันเป็นช่วงวัยนะเป็นผู้หญิงช่วงวัยสมมติว่าถ้าเป็นผู้หญิงอายุแบบ เด็กมัธยมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เด็กๆหน่อยก็อาจจะไม่เข้าใจเรื่องพวกนี้เอาพูดจริงๆนะก็อาจจะแบบติดงานเนาะอะไรอะทำไมทำไมทำไมมันมีความสำคัญยังไงแต่เมื่อมันเป็นแค่ช่วงอายุหนึ่งแต่พอโตขึ้นมาสมมติว่าผู้หญิงมีงานมีการทำเองเขาไม่ไม่ค่อยซีเรียสกับเรื่องการติดงานของผู้ชายหรอก
เออ อืม
อ่า
นอกจากเขารู้ว่านั่นคือข้ออ้างนี่นะคะที่สำคัญคือผู้หญิงไม่เคยโง่แล้วไม่ว่าอะไรคือเขาจะไม่ค่อยพูดไงลางสังหรณ์มักจะแม่นเสมอ
อืม
ถ้าเขารู้ว่าคำว่าติดงานคือข้ออ้าง
มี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 แนวแบบคิดไปเองบ้างไหม
อืมมันก็มันก็มีแต่ส่วนใหญ่มันจะถูกอะ
ส่วนใหญ่จะถูกนะ
จริงเหรอจริงเหรอ
จริงๆจริงๆไม่ว่าเรื่องอะไรไม่ว่าจะมีคนอื่นแอบมีกิ๊กไปเที่ยวหนูอุ้ย
วะ
มันรู้จริงเองรู้เองมันเก่งจริงๆเราก็ไม่รู้จะบอกว่าอะไรมันรู้เองอะ
อ้าวเหรอเหรอเหรอเห
โถ่เว้ย
เออ
รอ
ใช่แล้วก็แบบ มันเป็นแค่ช่วงหนึ่งแต่พอเราโตมาระดับหนึ่งเรามีความรับผิดชอบถ้ามันเป็นเหตุผลของการติดงานจริงๆที่ไม่ใช่ข้ออ้างเราว่าผู้หญิงเข้าใจได้
อ่า
แต่ว่าถ้าเขารู้ว่ามันคือข้ออ้างมันก็เหมือนกันละค่ะมันก็จะค่อยๆค่อยๆค่อยๆกร่อนไปเรื่อยๆกร่อนไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวเขาก็ตัดชึบทิ้งเองแหละนั่นแหละ
ถ้ามอง ถ้ามองในมุมกลับกัน
ค่ะ
ถ้าผู้หญิงพูดงี้กับผู้ชายบ้าง
เราว่าผู้ชายรับไม่ได้นะ
รับไม่ได้เลยเหรอ
เออเราว่าผู้ชายรับไม่ได้นะ
โอ๊ยติดงานนู่นนั่นนู่นนี่นะไม่ว่าง
อืมผู้ชายจะงอแงอะ
เหรอ
จากประสบการณ์ตรง
มันอ๋อ